สวัสดีค่ะทุกคน น้ำหอมเอง คือ ที่ทำแบบนี้ อัดแบบนี้รอบนี้ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> คือ ดูกกอับปุ๊บ เจอคู่น่าสนใจพอดีเลยเอาแบบนี้แทนเอาวิ่งหาเครื่อง โอ้โห เจอของแรกเลยค่ะ น้ำหอมเพลงกล่องเพลงกล่องเพลงกล่อง อังเด็กมาค่ะ อังเด็กมา โอเค <laughs> หลบได้หลบได้ เอาเข้า เสียงน้ำหอมฟรีไปหนึ่งขวดค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ลงกีเป็นได้ โอเคค่ะ ข้ามกล่องข้ามกล่อง เพลงนะคะ หนูเพลงนะคะ เอาละ มาไหมมาไหม มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ดูดิ โอ้ไปนู่นแล้วไปแล้ว สวนกระแสค่ะ สวนกระแสเนี่ยมันเห็นแล้วค่ะ <laughs> กระโดดไหมอ่ะฉีกไว้ก่อนฉีกไว้ก่อนเผื่อ เดี๋ยวไปก่อนปุ๊บโดนแล้วนึง แล้วก็เพลงค่ะ <laughs> ดีน้ำหอมก็ไม่หมด เอาละค่ะ จุกค่ะจุก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปุ๊บ ฉีกน้ำหอมไว้ก่อนดีกว่าลงกีฟรีเอา เดี๋ยวผู้ใหญ่มา <laughs> เอ่ม พี่ยังกะเอาหนูเหรอคะพี่ยังกะเอาหนูอีกเหรอ หนูไปอะค่ะ อ่ะหัวใจอยู่เก่งแล้ว ไม่ตามมาแล้วใช่ไหม ไม่ตามมาแล้วนะ หนูไปหาเครื่องอื่นก่อนอะ <laughs> โอ้โหดวงเฮงมาก เปิดเกมมาปุ๊บเจอเลย โอ้ขโมยกระโจงโยงแล้วโยงแล้ว เดี๋ยวค่อยวิ่งไงของค่อยเนี่ยกองเด้ง อ๋อหากล่อง กล่องนี้รื้อค่ะรื้อ แกงน้ำหอมเยี่ยม เอาละกลับไปช่วยกล่องแล้วกัน โจง โจงก็เร็วได้อยู่มั้ง อย่างน้อยฮิวไงก็ไม่ช้าของน้ำหอมอะ ว่าแกอยู่ตรงไก่เนี่ย มีใครอยู่ไหมคะพี่โจงโอ้โหปิงปิงปิงกระตุกกระตุกแค่ กระตุกแค่งอ พี่โจงคะ มาเดี๋ยวหนูฮิวให้ ปึ๊บยกเอ้าพี่โจง มา มาให้หนูฮิวก่อน กระรีบไปไหนเนี่ย เอ้าฮิวก่อน สูขอฮิวก่อนได้ไหม แอบก็แหละ ดูสิดูสิ อังเกะก็มาไหมไม่มาใช่ไหมงั้นไปหาเดี๋ยวไปฮิวเพื่อนดีกว่า โอ้โห บอกไม่มาปุ๊บสูมาทันที <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอังเกะ <laughs> จริงๆเมื่อกี้ขีดช้าไปหน่อยอะ <laughs> โอ้โหขโมยขโจงดมรอบสองแล้วจ้า ก็มีรอบปิวแน่นอนค่ะ โจงลุกเร็วน่าจะพอทันอยู่มั้ง นะ โอเค เดี๋ยวกองนี้ ไปปั่นบวกหาของก่อนนะคะ <laughs> แต่รู้สึกว่า ไม่ได้ปั่นเลย <laughs> เหมือนไม่ได้ปั่นเลย <laughs> โอเคเครื่องเร่งเวลาด้วย เปิดของก่อนเปิดของก่อน เผื่อเจออีกก็ได้เพลง โอเคได้ปอกแข็งค่ะอีฟ ของดีค่ะของดีของนี้ปั่นเก่า ปั่นเรากับปั่นเพื่อรอไปด้วยกันเพลงบ้าเลย เพลงบ้าเลยปะ โอ้ดูก้าส่งข้อมูลมา เปิดเช็คเน็ตแป๊บ สถานการณ์ปิงกองนี้ ปิงขึ้น200และมีแววว่าจะขึ้น300ในไม่ช้าแกหวังว่าจะไม่ขึ้น <laughs> ปิงไม่ค่อยดีเลยครับผม และหัวใจเก้งแดงหน้าแดงคุกคี ใครเคยนี่พี่อังเกกมาทำไม หนูเพลงนะครับ ดูกี้มาไหมมาไหมยังอยู่พี่เขายังอยู่ค่ะ อุ๊บดูข้างนี้ดูข้างนี้ ปิ้ว ดีผีค้างด้วยเมื่อกี้ <laughs> ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม พี่แก ค่ะไม่ใช่ผีเรื่อง <laughs> พี่มากเลยอ่ะ ไปละไปละ ขอส่องแป๊บเกิดขึ้นตรงไหน ดูซิดูซิ กันหลายเครื่องเนี่ยกันทุกเครื่องเลยมากกว่า <laughs> 3เครื่องเนี่ย เปลี่ยนเครื่องเก่า โอเค วิ่งไปหากล่องก่อน <laughs> คือ ไอ้เข้มหมกอะ คราวนี้เข้ามาเนี่ยค่อยตาย <laughs> วิ่งไปวิ่ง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 ให้มันลุกโลกแกเมืองกระตุกกันเลย พอปิงมันขึ้น วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งก็วิ่งวิ่งวิ่ง ง่ายโอ้เครื่องเก็บเสร็จแล้วนี่ขอเปิดกล่องก่อนนะเพื่อน ตอนนี้ปิงลดเหลือ187ครับ และได้เข็มฉีดยาเอามาทำไมเอาปิงขึ้นปิงขึ้นปิงขึ้น เครื่องเกียมแล้วเครื่องเกียมแล้ว ไอ้ที่ยืนนิ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือกองแกล้งจริงนี่คือปิงมันขึ้น <laughs> แล้วมันขยับไม่ได้ <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เตรียมเครื่องแล้วยืนรอกันไป ปึ๊บ เนี่ย <laughs> ในเกมจริงคือปิงขึ้น <laughs> เอาละค่ะเริ่มเก่าเริ่มเก่า ตอนนี้น้ำหอมกำลังวิ่งไปหา ประตูนะคะ เราก็รอไปด้วยกัน แกข้ากระกายง่ากระกายแค่ขโมยกระโจงอะรอบนี้ <laughs> แต่ถ้าโกงออกครั้งก็ไม่น่ามีอะไร โอ้ผู้กล้าไปเจอนักโทษ เจอง่ากระรอกก็ และ รอเปล่าไม่รู้แฮะ รู้แค่ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดของข้างแล้วเอ๊ะข้างเดียวไม่หวะ <laughs> ข้างกับกองง่างไว้กัน และ ผู้กล้ายอมแพ้ไปแล้วครับ สรุป การนี้ไปนี่คณะแบบ สงกรานต์อันเด็กอะ สงกรานต์จริงสงกรานต์งาน